อีกคำแล้วเหรออื
หมัดหมัดก็จะเป็นตอนนี้ก็มีแค่ยีราฟเนาะเพราะยีราฟเนี่ยจะแข็งแกร่งนะครับนี่ไงพอเราชี้เข้าไปแล้วอะ
ม กินจริงนะเนี่ยไม่ได้หลอก
ตรงที่มันเป็นสีขาวจะเป็นสีเขียวนั่นเองนะทุกคน
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะคอมเพลนสิ
อร่อยอ่ะ
อืมเค็มไหม
เนี่ยต้องการวิ่งนะครับเพราะว่า
หวานไหม
ไม่หวาน
ยังไงเนี่ยวิ่งไม่เจอประจำ
เป็นรสยังไงคะ รสหมู
เอาละอันต่อไปก็จะเป็น
เอาหมู
อืม อร่อยมากกลมกล่อมใช่ไหมคะ
ว่ายน้ำแล้วกัน
ใช่
แล้วบะหมี่เป็นรสยังไงคะ อร่อยไหม
หวาน
หวานหวานเหรอ
หวานมันหวานอร่อย
อืม
ครบเลย
แล้วน้องเจจูก็กินต่อกินลูกชิ้นเหรอคะ
โอเค อันนี้เอาเพื่อแบบ
อ้าว ไม่กินบะหมี่เหรอ
ให้มันครบเฉยๆนะครับไม่ได้เอาเพราะว่ามันต้องใช้ตาม
เป็นแบบ
อืม
สถานการณ์นะเพราะว่าอันนี้เกินแล้วเนาะ ไปลองเล่นกันดูดีกว่านะครับ ต้องปลา
อ่าอ้ำเลย
เราว่ายน้ำก็ได้นะเออ
เก่งมาก
ไปมันน่าจะเร็วกว่านะ ชอบกินนะอร่อยดี
ใช้มือเลยจ้า
สตรอเบอรี่หน่อยสิ คือ ตอนนี้หุ่นดีมากนะครับเอาอะไรดีอ่ะเอาแฮมเบอร์เกอร์ละกันจะได้ชนได้นะครับแล้วก็สตรอเบอรี่โน้ต
รีวิวท่ากินบะหมี่ใหม่เหรอ ทำไมช้อนนี้ไม่ใช้ล่ะ
กระโดดข้ามไม่ผ่านทุกคน
ไม่อยากใช้
นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายจ้าเรามาเล่นกันใหม่นะ ไปด่านนี้นะครับจะต้องกินกล้วย อุ้ยนั่นไงถ้าผอมเกินไปนะครับเวลาโดนลมก็ถึงกับปลิวกันไปเลย
บะหมี่ด้วยบะหมี่ด้วย
อืมกล้วยนะครับให้มันหนาๆหน่อยแบบนี้ <laughs> โอ้ชอบไปแล้วนะน้องเจนน้องเจนต้องทำการลดน้ำหนักหน่อย
อืม
งั้นเราจะกินส้มก่อนละกัน
ตักเองนะจ๊ะ
นี่เราจะหลบ
ไม่มีใครช่วยนะจ๊ะ
สิ่งกีดขวาง เอาละผอมแล้วคราวนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วทุกคนตรงนี้มีกุญแจด้วยครับงั้นเราเก็บไว้ก่อนเลยเก็บไว้ก่อน
ขอจบจบคลิปเพียงเท่านี้บอกเร็ว
อือค่ะ
เอาละ คราวนี้เราผ่านแน่
เพียงเท่านี้
ชนทาง
ทำ
โอ้โหเฮ้ยช่วยด้วย